The Blue Sky Resort เขาค้อ เราได้เข้ามาถึงแล้วนะครับ ดินแดนแห่ง Jurassic Park ไม่ใช่
ไม่ใช่ จอดตรงนี้แน่เลย
ใช่ เราเราเรามาเช็คอินตรงนี้ก่อนนะฮะ Blue Sky เขาค้อ เราจอดรถนะครับ เราก็เดินเข้ามาด้านในล็อบบี้เพื่อที่จะเช็คอินนะฮะ
ชื่อที่รัก
<coughs> ปรากฏว่าผมก็ลืมว่าจองเป็นชื่อใครไป <laughs> ก็ด้านในล็อบบี้นะครับ ก็จะเป็นจัดสไตล์ยุโรปเลยนะครับ ก็สวยงามมีเตาผิง มีที่นั่งโซฟาสไตล์ยุโรป แล้วก็พนักงานเป็นมิตรมากครับ ก็เช็คอินง่ายๆ โดยที่ไม่เป็นปัญหาอะไรเลย จากนั้นก็มีพนักงานพาขึ้นรถกอล์ฟนะครับ ขนสัมภาระเราไปที่ห้องโดยผ่าน พาวนทัวร์รอบรีสอร์ท Blue Sky Resort เลยที่เขาค้อสวยงามมากครับ แล้วก็แถมสอนวิธีการเปิดระเบียงให้เราด้วย พี่คนนี้น่ารักมากๆเลย
Tomorrow.
ก็เราก็พักผ่อนทันทีนะฮะ ไม่ได้ถ่ายต่อ เพราะว่าเราเหนื่อยกับการเดินทางนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ว่าเราเดินทางไปไหนไปดูได้นะครับที่ อี พี หนึ่ง เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ที่ description กับตัว ไอ ด้านบนไว้ให้นะฮะ เช้านี้เราก็ตื่นมากินอาหารเช้านะครับ ซึ่งอร่อยมากครับ แนะนำเลยครับเพื่อนๆ
สวยมากเลยครับ
ไป
เออแม่นางวันเนี้ยเรามาถึง เขาลูกหนึ่งซึ่งมีความสวยงามมากแม่นางลองแพนไปทางนี้สิ มีความสวยงามลมเย็นดีมากเลย ทางนั้นก็จะเห็นหุบเขาของเขาเหลียงซานนะ เนี่ยเราเลยมาแวะที่โรงเตี๊ยมแห่งนี้นะ โรงเตี๊ยมที่ สวยงามแต่ไม่มีเสี่ยวเอ้อเลยอ่ะแม่นางฉันจะสั่งอะไรกินดีล่ะ
เดี๋ยว
แต่ฉันก็สั่งมาแล้วน่ะ
สั่งไว้แล้วเสี่ยวเอ้ออยู่ในมือ
เออเขาชื่อปักมอนะที่นี่อ๋อ อะไรอย่างงี้ พอแล้ว <laughs> อายเขาคนคน ครับ ตอนนี้เราก็มาถึง วัดผาซ่อนแก้วแล้ว ตรงนี้เป็นองค์พระพุทธรูป เรียงกันห้าองค์นะฮะ มีความสวยงามนี่ ทางด้านซ้ายก็จะเป็นอุโบสถ ครับ ส่วนเลยมาทางด้านนี้ก็จะเป็น เอ่อ ผมว่าน่าจะเป็นเจดีย์นะ <laughs> ไม่รู้เรียกว่าอะไร ก็ ตอนนี้ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของ เอ่อ เขาค้อนะครับ คนที่มาจะต้องมาบูชาสักการะไหว้ที่นี่ ดูวิวทิวทัศน์ที่เกิดขึ้น โอ้ สวยงามมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างในกัน จะดู
Few moments later.
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับ
ทุ่งกังหันลมเขาค้อ
อ่า จะเห็นว่าด้านหลังเป็นกังหันลมนะฮะ มีอยู่ประมาณ เกือบสิบต้นนะครับ แล้วก็วันนี้เราแวะมาที่ไร่ริจีดี อันโด่งดังในโลกโซเชียล มีดอกไม้หลากสีมากมาย ก็ค่าเข้า ยี่สิบ บาทนะครับทุกคน อย่าลืมเตรียมตังค์ด้วย ค่าที่จอดรถก็แล้วแต่ศรัทธานะ <laughs> ว่าจะ ที่ไหน
ตรงไหน
อะไรยังไง
แต่ก็จะมีค่าใช้ค่าค่าจอดรถอยู่ดี
ใช่ เห็นวิวเห็นอะไรไหมเอ่ย โอ้ สวยงามมาก นี่ให้ดูรอบๆนะครับ
ที่จอดรถ
อ้าว ที่จอดรถไม่ใช่ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่ ก็จะเห็นกังหันอันใหญ่มันเริ่มอยู่ตรงหน้านะฮะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปที่โรงแรมเพื่อที่จะไปกิน
หมูกระทะ
หมา โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
เรามานะครับก็คือร้านหมูกระทะเจ้าคุณหรือเจ้าคุณหมูกระทะที่เขาค้อนะฮะ เป็นสถานที่ที่เรา search เอาเลยนะครับ <laughs> เราไม่มีสถานที่ณตอนนั้นเราแค่อยากทานหมูกระทะนะครับ แล้วก็ ร้านนี้นะครับค่อนข้างอร่อยเลยทีเดียว แนะนำเลยใครที่ผ่านไปผ่านมานะฮะขาวเขาค้อแล้วอยากกินหมูกระทะร้านนี้ อร่อยครับ เขามีสามขนาดให้เลือกนะครับ เราเลือกขนาดกลางแล้วก็ ทำเลที่ตั้ง ก็เดี๋ยวปักปักหมุดให้นะฮะ เปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยบ่ายสี่ถึงห้าทุ่มนะครับ
จุ่มลงไปใน
อันนี้นะคะเป็นครั้งแรกในรอบกี่ปีของพี่นะคะ
น่าจะเกินสิบเจ็ดปี
หมูกระทะค่ะ เจอกระทะหมูหมูกระทะไทยไปอึ้งไปเลยนะคะแป๊บหนึ่ง
จุ่มน้ำจิ้มเยิ้มๆนะครับ แล้วก็กินเข้าไปดูนะครับ ว้าว
โอเคไหม
อร่อย
<laughs> รอบสิบเจ็ดปี
นิ่มอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
นี่นะคะ แล้วก็คุณนายเขาก็จะตกใจกับกระทะนิดนึงนะคะ
อะฮะมันนูนๆ
เขาไม่ได้กินนานมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ร้านหมูกระทะเจ้าคุณนะฮะ อันนี้เป็นวิวด้านหลังร้าน หมอกกำลังลงในยามเย็นตอนนี้ แต่เผอิญตอนที่เรามากินฝนตกเลยไม่ได้กินตรงนี้ เลยมาถ่ายให้ดูก่อน
อากาศเย็นมากเลยค่ะ
ใช่
นี่นะคะเราก็จะทำการนั่งชิงช้ากันนะคะ โดยพี่แนทนะคะ พร้อม <laughs> ต้องย่อขาลงมาเยอะ เอ้ย ถ้านั่งแค่นั้นไม่ต้องนั่ง มันต้องถอย เอ้ยมา
วันนี้มาแวะร้านข้างทางนะฮะ มาเจอ ยาดอง พร้อมถ้วยด้วย ม้ากระทืบโรงนารีลำพึง รวมสูตร แม่ไม้สะอื้น โดไม่รู้ล้มกันเลย